สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหนูนิ้งมาแล้วจ้า วันนี้นะคะนิ้งก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบ รู้สึกท้อใจนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาสร้างแรงบันดาลใจด้วยแปดวิธีด้วยกันวันนี้มาแบบจุกๆเลยนะทุกคนแปดวิธีแต่ว่าจะเป็นวิธีง่ายๆทำได้แน่นอนนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยจ้าไปดูเลยข้อแรก
ช่องนุ้งนิ้งมาแล้วจ้า ลงคลิปทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นและวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นอย่าลืมมาติดตามรับชมกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองคืออะไรเชื่อมั่นในตัวเองนั่นก็คือการที่เรา เชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะเชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเราสามารถเป็นแบบนี้ได้เชื่อว่าเราสามารถทำมันนี้ได้ทำมันได้แน่นอนเราก็จะเกิด การที่มีความเชื่อในแบบที่ตัวเองอยากจะเชื่อแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะนี่คือวิธีแรกที่จะทำได้นะทุกคน สร้างจากข้างในค่ะสู่ภายนอกมันก็จะสำเร็จเอง ข้อที่สองนะคะนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายนะทุกคนหลายๆคนเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเราไม่เคยตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปจุดจบเราจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะคะนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าเป้าหมายสมมติว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่ตรงนี้สมมติอ่ะสมมติว่าเราเป็นนักเขียนเนาะเรามีความตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็นเอ่อนักเขียนที่มีรายได้เข้ามาจาก จากการเขียนนิยายอีบุ๊กของเรานะคะนั่นก็คือการสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากมีรายได้จากการที่เราเขียนนิยายตรงนี้นะคะนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าเป้าหมายคือ goal ที่แท้จริงที่แท้ true นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดแรงผลักดันเนาะให้เราไปสู่ที่เป้าหมายตรงเนี้ยให้ได้อ่าข้อที่สามนะคะนั่นก็คือการหา หาคนที่เราปลื้มคนที่เราจะเอ่อ สามารถเลียนแบบเขาได้ทำตามแบบเขาได้อย่างเช่นว่าสมมติว่าเราเป็น YouTube เราอยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปหาโทษนะคะคุณเราอาจจะชอบคุณเก๋ไก๋ชอบคุณไปอย่างนี้เราก็จะไปดูเป็นแบบอย่างว่าเออทำไมเขาทำอย่างนี้เก่งจังเราทำได้ไหมเราพอจะทำแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำคัญเลยคือเราอย่า copy <laughs> การ copy เป็นสิ่งไม่ดีนะทุกคนหรือว่าจะไปเอาคลิปของเขามาเราก็มาทำเนี่ยมันก็ยังไม่ดีนะคะทุกคนมันมีลิขสิทธิ์ <laughs> อย่างแน่นอนนะคะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเราจะไปเอาของเขามาแล้วเราไม่ขออนุญาตเขามันเป็นการเสียมารยาทมากๆอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือบทเรียนเนาะ ข้อที่สี่นั่นก็คือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะไม่ว่าใครที่จะเคยทำผิดพลาดอะไรมาถ้าเรารู้จักปรับปรุงแก้ไขเรารู้จุดว่าเนี่ยจุดนี้เราทำผิดพลาดไปแล้วเราแก้ไขมันให้ดีอ่ะมันก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะจริงๆอันนี้คือเราอย่าทำผิดซ้ำเราอย่าทำผิดบ่อยๆนะทุกคน เราอาจจะทำผิดพลาดได้แต่เราอย่าทำผิดซ้ำซากนะทุกคนมันจะไม่ได้เรียกว่าความผิดพลาดมันจะเรียกว่า สันดาน ข้อที่ห้านะคะนั่นก็คือการบริหารเวลานะคะรู้จักการบริหารเวลาการบริหารเวลาที่ดีนะคะก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย มีวินัยนะทุกคนมันจะเป็นวิสัยหนึ่งมันจะเป็นนิสัยหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งใครนะคะถ้าเราทำตรงนี้ให้เป็นนิสัยได้มันก็จะเกิด มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเช่นว่าถ่ายคลิปเราอาจจะ บริหารเวลาว่าเราจะทำกี่วัน เราจะทำคลิปกี่วันกี่คลิปต่อต่อสัปดาห์ แล้วเราจะถ่ายตอนไหน แล้วเราจะวาง dialogue ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ นี่ก็คือการบริหารเวลา เราจะนอนตอนไหน เราจะทำเอ่ออันนี้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยทำเวลาว่างที่เราว่างจริงๆนอกเหนือจากการทำงานประจำก็นี่เลยนะจ๊ะ บริหารเวลาให้ดีชีวิตก็จะประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งนะคะข้อที่หกนะคะ นั่นก็คือการลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งเดิมๆเราอาจจะทำแบบว่าทำแล้วมันไม่ work แต่เราก็ยังทำซ้ำมันอีกแล้วก็ยังไม่ work อีกเราว่ามันต้องเปลี่ยนใหม่ทุกคนก็อย่าติดอยู่ที่เก่าอย่าติดอยู่ที่เดิมนะคะทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆการหาประสบการณ์นั่นก็คือการที่ทำให้เราเนี่ย จะรับมือกับปัญหากับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาเร็วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงได้ ทั้งหมดเลยนะคะข้อที่เจ็ดนะคะนั่นก็คือการมองโลกในแง่ดีนะคะ ถ้าเรายิ้มเยอะๆเรายิ้มมากๆแล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้มันมีความสุขจริงๆที่เราอยากทำจริงๆคือเราต้องอยากทำมันจริงๆนะทุกคนเราถึงจะมีความสุขแล้วเราจะทำกับมันได้นานนั่นแหละแล้วเราก็จะมองเห็นอุปสรรคตรงนี้เป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ท้าทายกับตัวเองไม่ไม่ใช่ว่าแบบมองว่านี่คือความผิดพลาดแล้วเราต้องจมอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะทุกคนเราต้องมองหา อะไรใหม่ๆแล้วก็ปล่อยวางมันไปค่ะทุกคนตรงนั้นมันอาจจะแก้ไขยังไม่ได้อะมันยังแก้ไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนพักมันไว้ก่อนนะคะทำจิตใจของเราให้มันเข้มแข็งกว่านี้ก่อนเราค่อยไปแก้ไขมันก็ยังไม่ข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คืออย่าเสียเวลากับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ เรื่องอะไรเรื่องบางเรื่องหรือแม้แต่คนบางคนก็ไม่ควรที่เราเนี่ยจะไปเสียเวลาด้วยนั่นก็คือคนที่มีความคิดที่ toxic ทุกคนเราอย่าไปเสียเวลาค่ะเสียเวลาใส่ใจเขามากเราก็เสียเวลากับชีวิตของเรามากมันก็ไม่ได้เกิดการพัฒนาตัวเองหรือว่ามีความสุขเพิ่มมากขึ้นเลยอ่ะก็ถ้าเขา toxic มาเราก็แค่ออกห่างๆค่ะอยู่ให้ห่างจากเขาให้มากที่สุดค่ะเขาเป็นคน ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการที่เขาเป็นคนที่มีความคิดที่ toxic เข้าใจปะอืมเพราะงั้นอ่ะเราควรอยู่ให้ห่างจากคนที่ toxic แล้วก็พยายามทำตัวให้ดีพยายามคิดดีคิดในแง่บวกแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้มากขึ้นเดี๋ยวเขาก็หายบ้าของเขาเองนะคะทุกคน มาถึงสุดท้ายแล้วนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะแล้วก็ ยังไง ข้อคิดก็คือว่า ชอบข้อสุดท้ายมากที่สุดคือการอย่าเสียเวลากับ เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะทุกคน หรือว่ากับคนที่มีความคิด toxic นะคะก็มันทำเราไม่มีความสุขทำไมเราต้องมีอยู่ใกล้ด้วยอะแล้วก็ออกให้ห่างแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่าเนาะ <laughs> ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะคะคลิป YouTube ของเรามีหลายคลิปมากนะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะทุกคนแล้วก็ช่วงหลังๆมานี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าก็อยากให้ยอดวิวมันเพิ่มขึ้นนะอย่าลืมมากดดูกดมา I love you ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าอาจจะมีอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกบ๊ายบาย